สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สมาชิกนะครับ ช่องหวยลาวนะครับ ทุกทุกท่านกันเลยนะครับผมนะครับก่อนสิไปเบิ่งคลิปอย่าลืมกดไลค์นะครับ ผู้ใดกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับอ่านะครับก็ให้ดีนะครับเอาไลค์นี่แหละครับ กดไลค์นะครับอย่าไลค์กันนะครับเนาะ <laughs> แล้วก็พูดคุยกันคอมเมนต์นะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจนะครับ ในการไปคิดสูตรหาสูตรนะครับก็งวดที่แล้วนะครับ เขาในรูดนะครับเนาะรูดศูนย์นะครับก็มีหลายท่านรูดศูนย์ไปนะครับ แต่สายจอนี่รูดไปนะครับเนาะใส่บ่ถึงสามนะครับศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สองนะครับ บ่หอดสามนะครับเนาะบ่หอดสามศูนย์ศูนย์สามนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับเนาะหยุดไปที่หางวดติดนะครับเพจได้แค่เข้าตัวเด่นตัวรูดนะครับก็นะครับเนาะก็สิมีเข่ามีหลุดนะครับเข้าทุกงวดไปก็สิเป็นแปลกๆอยู่นะครับเนาะ <laughs> นะครับนะครับมาเบิ่งกันครับว่าวันที่นะครับสิบสี่นะครับที่ได้เลขเด่นตัวเด่นตัวใดนะครับ ช่องหวยลาวนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด ตัวเลขเกิดจากการคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผม สำหรับใครที่เขามาเบิ่งใหม่นะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งไว้นะครับ แล้วก็ฝากไปกดติดตามเพจไว้นำด้วยครับเนาะเพจคนดวงเฮงนะครับ เดี๋ยวช่วงเดือนตุลานะครับ เป็นช่วงวันเกิดผมนะครับ เดี๋ยวสิมีนะครับอ่านะครับ มีเซอร์ไพรส์นะครับเนาะจังใดก็ไปกดติดตามเพจไว้ได้ครับ ช่วงเดือนตุลานะครับ จะเป็นเดือนเกิดผมนะครับก็นั่นแหละครับก็สิมีหยังเล็กๆน้อยๆนะครับ ตอบแทนนะครับ สมาชิกนะครับที่ติดตามกันมานะครับเนาะนะครับก็ขอบคุณทุกๆการติดตามนะครับถึงหวยไทยหวยฮานอยหวยลาวนะครับบ่มีทุกท่านนะครับบ่มีนะครับ ทุกๆช่องทางนะครับที่นะครับเจริญเติบโตมาทุกๆมือนี้นะครับก็ย้อนมีทุกคนทุกท่านนะครับมาติดตามมามารับชมนะครับเนาะก็เฮ็ดไปว่ามีคนเบิ่งจังไหนอยู่นะครับเนาะ <laughs> อ่ะนะครับมื้อนี้นะครับงวดนี้มีตำราฝัน ลงให้เบิ่งนะครับ หลังจากที่ไปลงมาสองงวดนะครับเนาะมีคนว่าเลขหลายผมก็เลยบ่ลงเลยนะครับเนาะเขาก็บ่ฟังนะครับเนาะบางคนนี่เบิ่งคลิปบ่จบเลยมาตั้งสั้นตั้งสี่นะครับ โอ้ยเนาะ <laughs> ผมก็บอกอยู่นะครับว่านะครับ ตำราฝันน่ะแต่ว่าผมบ่ค่อยให้เน้นแต่ว่าลงไปจับเบิ่งนะครับ เพื่อสิมักในตำราฝันนะครับ แต่ว่าที่ให้เน้นน่ะจะเป็นเน้นตัวที่ผมเจาะให้นะครับ เพื่อมื้อนี้เนาะมื้อนี้ก็สิเป็นนะครับ วันที่สิบสี่นะครับ งวดที่แล้วนะครับ ตำราฝันเนี่ยเขานะครับ งวดที่แล้วนี่นี่ครับ ศูนย์ สองเอาสองศูนย์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออเออเออตำราฝันอยู่ไส หลายนะครับหลายหวยนะครับ <laughs> กระดาษกระไล่หลายครับ สี่สองสามศูนย์งวดที่แล้วนะครับเข้าไปในตัวกลับนะครับตำราฝันนะครับให้ไปสองสี่นะครับเป็นแถวร่องนะครับเนาะบ่แม่นแถวเด่นเด่นนะครับ งวดนี้นะครับงวดนี้นะครับเป็นสี่สองนะครับเบิ่งแถวน้ำสี่สองนะครับ นี่นะครับเตรียมปากกามาจดไว้นะครับตำราฝันนะครับ ไปลงสองงวดงวดนี้มาลงให้เตรียมปากกาจดนะครับเนาะ ก็สิเป็นนะครับก็คือ ศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งสองศูนย์สองศูนย์สาม ล้อเล่นล้อเล่นครับล้อเล่นครับนะครับว่าดีจดท่านครับ ศูนย์หนึ่ง สี่หนึ่ง แปดหนึ่ง ศูนย์สอง สี่ สอง แปดสอง ศูนย์สาม สี่สาม แปดสามเออแถวเน้นคือมีแต่ตัวเก่าเลย <laughs> เนาะสี่สองกับศูนย์สามนะครับแถวเนี้ยครับอาจจะมาตัวเก่านี่แหละครับแถวเน้นครับเมื่อกี้นี่บัดนี้ที่เป็นแถวร่องนะครับเนาะเป็นแถวข้างล่างนะครับ แถวข้างล่างนี่ก็จะเป็นศูนย์สี่นะครับ หรือจะเป็นสี่สี่เออเลขเบิ่นบ่ได้มาโดนแล้วนะครับ แล้วก็แปดสี่ ศูนย์ห้า สี่ห้า แปดห้า นะครับ ศูนย์หก สี่หก แล้วก็แปดหก นะครับผม นี่นะครับแถวร่องนะครับแล้วก็แถวร่องข้างบนก็จะเป็นสี่ศูนย์แล้วก็แปดศูนย์นะครับงวดนี้มีหน่อยตัวนะครับเนาะเพราะว่าแถวเนี่ยมันเป็นแถวอยู่ข้างบนสุดนะครับก็สิได้ประมาณนี้นะครับก็นำไปจับนะครับไปตัดเอานะครับผู้ใดมักตำราฝันนะครับผมก็ สิลงให้ทุกงวดนะครับเนาะต่อไปนะครับ ก็เมื่อนี้นะครับ ต่อไปนะครับก็สิเป็นนะครับที่ผมเน้นให้นะครับเนาะ นะครับหางวดติดแล้วก็มาหลุดนะครับก็บ่เป็นหยังครับก็ยังเข้าตัวเด่นนะครับเนาะยังเข้าตัวเด่นอยู่ครับตัวเด่นก็เข้าไปอยู่ครับอ๋อนะครับ ผม มีเลขธูปให้เบิ่งครับเลขธูปนี้นะครับ ผมขอนะครับจากตาไข่นะครับเออไอ้ไข่นะครับ ผมขอเป็นหวย ไทยนั่นแหละครับแต่ว่าอาจจะไปจับกับหวยลาวนำก็ได้นะครับก็จะเป็นเลขธูปนะครับกะ ไปเบิ่งกันเลยนะครับ นะนะครับก็เบิ่งแล้วนะครับเป็นยังไงครับมากบ่ครับนั่นเลยครับอาทิตย์จับเน้นเน้นเลยนะครับหวยไทยนะครับหรือสิเป็นเออนะครับเอาถึงออมสินแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลงแนวทางออมสินนะครับในช่องนี้นะครับช่องหวยลาวนี่ครับ เห็นสมาชิกนะครับถามมาในคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผมสิ ลงออมสินให้นำนะครับออมสินนี่เดี๋ยวขอเวลาเบิ่งก่อนครับ นาสิลงวันจันทร์นะครับออมสินนาสิลงให้วันจันทร์นะครับจังไดก็ติดตามได้ที่ช่องนี้นะครับหวยออมสินแนวทางหวยออมสินนะครับ เนาะลองเบิ่งครับออมสินเพื่อสิลุงนะครับเพื่อสิลุงก็หวยไทยนะครับเนาะหวยไทยก็ยากอีหลีนะครับ นะนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเน้นนะครับเด่นนะครับตัวเจาะตัวเด่นงวดนี้วันที่สิบสี่หวยลาวพัฒนานะครับ ก็สิมีสามนะครับ แล้วก็ เจ็ดเจ็ดเจ็ดไม่ยกหยังอีกเจ็ดนะครับ ถามว่าเน้นนะครับรูดตัวใดวะทีครับ งวดนี้นะครับก็สิเป็น รูดสามนะครับรูดสาม รูดไปเลยนะครับ สำหรับจับคู่นะครับจับคู่ก็สิเป็นนะครับ สามหนึ่ง สามแปด สามสี่ สามเก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดแปด แล้วก็ เจ็ดสี่นะครับ แปดคู่นะครับแปดคู่ที่ให้เน้นไปนะครับเนาะอ่านะครับแต่ว่าถ้าบ่มาในแปดคู่นี้นะครับอาจจะเป็นตัวกันสองตัวนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าผมก็บ่ได้แม่นขนาดนั้นนะครับที่สิให้มาปึ๊บปึ๊บสี่คู่สองคู่สามคู่นะครับ นี่แหละครับมีตัวกันนะครับตัวกันก็สิเป็นสามสองนะครับ แล้วก็ เจ็ดสอง สำหรับหลักร้อยนะครับ งวดนี้ผมมักหกนะครับหกนะครับ ก็สิมีหกศูนย์สอง หกเจ็ดสาม หก สามแปดนะหกศูนย์สองมาใส่เลขถูกนั่นนะครับก็ นั่นแหละครับก็นี่แหละครับ ถึกใจกันบ่เนาะครับถึกใจกันก็กดไลค์นะครับกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์นะครับเป็นกำลังใจนะครับเพิ่งเห็นไลค์หลายๆเห็นคอมเมนต์หลายๆนะครับเพิ่งมีกำลังใจในการคิดสูตรหาสูตรนะครับเนาะ นี่แหละครับ สำหรับนะครับ หวยนะครับ ลาวนะครับลาวสตาร์นะครับแล้วก็ลาว วี ไอ พี นะครับเนาะเดี๋ยวผมก็สิทยอยลงให้ ทุกๆมือนะครับจึงได้ก็ โปรดติดตามไว้นะครับสำหรับช่องหวยลาวนะครับช่องหวยลาวนะครับก็เฉพาะหวยลาวนะครับแต่ว่านี่ครับกะชิมีกะชิมีว่าติกะชิมีหวย ออมสินนะครับมีออมสินให้ลงที่ แนวทางนะครับลงที่ช่องนี้ให้นะครับเนาะเพื่อสิโชคดีนะครับกับหวยออมสินนะครับในงวดของวันที่สิบหกกันยายนนะครับเนาะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหวยลาวนะครับเนาะก็ให้ทุกคนทุกท่านมันๆเฮงๆนะครับถ้าในคลิปนี้นะครับมีสิ่งไหนนะครับผิดพลาดประการใดนะครับผมก็ต้องขอโทษขออภัยนำเด้อครับเนาะอาจจะผู้ใดอาจจะว่าผมเออเว้าดูทั้งสั้นทั้งสี่นะครับเนาะนะครับก็ มักกะเบิ่งครับบ่มักกะบ่ต้องเบิ่งนะครับเนาะก็บ่ได้ว่าบ่ได้ห้ามบ่ได้บังคับกันนะครับ ผมก็เฮ็ดเป็นแนวทางนะครับ ผมก็บ่ได้การันตีดอกครับว่ามันสิมาบ่ครับที่เมื่อกี้ผมบอกนะครับ อาจสิหลุดก็ได้นะครับ หรืออาจสิเข้านะครับ อันนี้ผมก็บ่สามารถรู้ล่วงหน้านะครับเนาะเป็นเพียงแนวทางแนวทางหนึ่งนะครับให้ไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับของประเทศลาวนะครับเนาะนะครับก็ให้ทุกคนทุกท่านนะครับ โชคดีนะครับมันมาในเฮงนะครับก็ให้เฮงๆนะครับเนาะก่อนหวยไทยนะครับอ่านะครับ ขอสะสมนะครับเนาะอ่านะครับที่ได้ไปทุ่มหวยไทยอีกว่าทีเออนะครับ หวยไทยนี่ก็เบาได้เบาอีหลีนะครับเนาะยากยากยากครับเนาะนะพบแล้วพ้อกันใหม่ครับในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ